ครับวันนี้ของมาถึงนะครับได้สั่งแบตลิเธียมนะครับของมอเตอร์ไซค์นะครับเพิ่งมาถึงเย็นๆตะกี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบดูวัดค่าไฟดูนะครับ ว่ามันไฟมันจะแรงแค่ไหน นะครับ อันนี้คืออะไร อ๋อสาย อันนี้คือสายต่อนะครับหัวสาย อันนี้ต่อขั้ว พวกรถสี่จังหวะบางคันมันจะมีปัญหาเรื่องกระแสไฟนะครับไม่แรงพอบางทีแบตน้ำก็ไม่ค่อยทนนะครับ ลูกประมาณนี้ เล็กดีครับทีนี้ผมจะลองเช็คกระแสไฟดูว่า จะได้กี่โวลต์13.38 นะครับ 13.3 นะครับ ทีนี้จะลองเช็ค CCA นะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับแบตที่มันอยู่ในรถนะครับอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์แต่มันก็เก่าแล้วแหละแต่ว่าค่า CCA มันจะตกไปเท่าไหร่นะครับโดยที่แบตน้ำนะครับผมก็ไม่รู้ว่าค่า CCA แบตน้ำของใหม่มันจะได้กี่ CCA นะครับ แล้วก็มีเครื่องมือวัดแบบนี้นะครับวัดกระแส วัดค่า CCA 95 CCA 3% 95 CCA เดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบกับแบตที่มันอยู่ในรถอยู่ตอนนี้นะครับว่าอันไหนมันจะแรงกว่ากันหรือว่ามันยังไม่ได้ใช้ในรถหรือยังไม่ได้ชาร์จก็ไม่รู้อาจจะยังไม่ได้ชาร์จในรถนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ดูพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาก็เจ้าของรถเขาก็เอามอเตอร์ไซค์มาให้นะครับ ตรงนี้ก็ถอดคลายน็อตนะครับด้านบน2ด้านล่างก็2เหมือนกันนะครับ แล้วมันก็จะมีเดือยตรงนี้สวมเข้าไปนะครับเวลาถอดพยายามแงะๆแล้วก็ชักออกมาดีๆนะครับเดี๋ยวมันแตก เช้ามาก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับสตาร์ทยากสตาร์ทนานนะครับสตาร์ทจนแบตอ่อนนะครับเวลาแกเอามาจอดอย่างนี้แกก็จะชาร์จทิ้งไว้มันจะมีสายขาวๆอยู่ตะกี้เห็นไหม ฟังดูเหมือนเสียงรอบมันยังเร็วไม่พอนะครับ มันน่าจะเร็วกว่านี้อีกนะครับ ก็เลยตัดสินใจให้แกสั่งแบตเตอรี่ลิเธียมมานะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ลิเธียม ค่า CCA มันจะสูงกว่านะครับ ทีนี้เรามาต่อสายที่เขาแถมมาให้นะครับ ขันเข้าไปแล้วก็พันผ้าเทปให้ดีนะครับ มันจะมีท่อหดด้วยนะครับ ท่อหดก็รูดหดเข้าไปนะเอาลมร้อนเป่านะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมที่ซื้อมาใหม่นะครับ ก็จะเล็กกว่าน้ำหนักก็จะเบากว่าอายุการใช้งานก็จะยาวกว่านะครับ 12 โวลต์ 6.5 แอมป์เหมือนกันนะครับ พอลองสตาร์ทรอบจะไวมากนะครับ สตาร์ทง่ายขึ้นนะครับ คนละเรื่องกับแบตลูกเดิมเลยนะครับ จริงๆแล้วเท่าที่ผมสังเกตมานะครับ แบตน้ำลูกใหม่นะครับ แม้จะซื้อมาใหม่ก็ยังแรงไม่พอเท่าใดนะครับ เพราะว่าผมสังเกตมาหลายคันแล้วนะครับ สตาร์ทไม่นาน ก็แบตก็จะอ่อนนะครับ พอใช้ไป 2-3 เดือนก็จะลากยาวนะครับ เหมือนว่าแบตมันจะอ่อนลงนะครับ บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ เห็นแต่ว่าแบตเตอรี่เวลาเอามิเตอร์มาเช็คแล้วได้ 12 โวลต์อย่างนี้ทำไมมันสตาร์ทยากสตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวปัญหาตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหลังนะครับ ทีนี้มาเช็คค่า CCA ของลูกเดิมนะครับ ลูกเก่านะครับ เครื่องมือตัวนี้จะประเมินค่า CCA ของแบตเตอรี่ได้ดีนะครับ ช่วงที่เราไปสตาร์ทรถยนต์นะครับ พวกนี้ก็จะรู้ว่าทำไมเครื่องมันสตาร์ทยากสตาร์ทไม่ติดนะครับ ไปชาร์จแล้วก็ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็จะได้เครื่องมือตัวนี้แหละประเมินค่า ถึงจะได้ฟันธงถูกว่ามันเป็นปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้ได้เช็คแล้วนะครับแบตเตอรี่ลูกนี้ได้ค่า CCA แค่ 70 CCA แค่นั้นนะครับโวลต์ก็ยังได้สูงอยู่นะครับ ค่าโวลต์ ถ้าแบตลูกใหม่ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ CCA เท่าไหร่ครับ คาดว่าอยู่ประมาณ 90 CCA แค่นั้นแหละครับ คลิปหน้าจะได้สาระอะไรก็คอยติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับผม